นี่วอสิบครับวอสิบ
พี่เอารถรถออกได้ป่ะ มอไซค์อ่ะ โหมันร้อนดิ
ดินแดงครับแถวดินแดงผมเข้าไม่ถึง
นี่ถ้าลมหมุนอย่างนี้ยุ่งเลยล่ะ
อืมลุงพักอยู่อยู่ตรงนี้
อืม นี่เนี่ยบ้านหลังเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
แล้วแล้วคนคนคนที่ตายนี่เขาทำงานทำงานอะไร
เขาทำงานอยู่ อยู่ที่บริษัทอะไรไม่รู้ แถว อยู่ข้างอะไร อยู่ข้าง โรงพยาบาลโรงพยาบาลพญาไทสองอ่ะ
อ๋อเป็นเป็นรปภ
ผมเคยไปส่งเขา เป็นรปภแบบไหนไม่รู้นะแต่เขาไม่ได้แต่งตัวแบบรปภนั้นนะ เขาแต่งตัวใส่เสื้อแขนยาวสีขาวเขา
อ๋อ
ไม่ได้แต่งตัวแบบ แบบรปภแบบอีกแบบหนึ่งนะ
อ่าอ่าอ่า ครับ ครับ
เออ
เขามีครอบครัวมีอะไรไหมครับ
มีมีมีเมียเขามีเนี่ย คือผมคุยกับเมียเขาเอ้ยคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปประกาศที่เซนจูรี่
ครับ
เพราะว่าเมียเขาทำงานอยู่เซนจูรี่เมื่อเช้านี่ผมไปส่งอยู่
เมื่อเช้าไปส่งคนตายอ๋อส่งเมียเขา
เมียเขา อืมเมียเมียเขา
ครับแล้วลุงแล้วลุงเจอเขาล่าสุดนี่เมื่อไหร่ครับเจอ เจอลุงเออเจอพี่ที่เสียชีวิตเนี่ย
เจออ๋อนี่ไม่ไม่ได้เจอนั้น
ครับ
ผมผมไม่ได้เจอเขาสองสามวันแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็มาถึงเขาก็นอนมาถึงเขาก็นอนแต่บ้านห้องก็อยู่นู่นนะ
แต่ปกติเขาจะนอนพักอยู่อยู่ ครับ
ห้องก็อยู่นู่น ตรงนี้มันเป็นห้องหนึ่งไงตรงนี้ห้องหนึ่งตรงนี้
ครับ
ตรงนี้ทางเดินนี่นี่นี่ทางเดินเนี่ย
ครับ
ทางเดินเป็นอย่างนี้นี่นี่ห้องหนึ่งแต่นี่เขาอยู่ข้างในห้องนั้น แล้วเขามาเสียชีวิตตรงนี้
ใคร
นั่น
ใครตายตรงนี้
ไอ้สด
ฮะ
ไอ้สด
ใครนะ
ไอ้สด นี่แล้วก็ ขึ้นมา ตอนนี้เขามาเสียชีวิตตรงนี้ผมก็งงเหมือนกันอ่ะ
พี่เจิดพี่เจิดมารับของหน่อย
ฮะ ใช่เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเดินเดินทะลุไปนู่นได้ เออ ไม่ใช่เดินทะลุนะ
ทางเดินต้องเข้าห้อง มันทะลุไปไม่ได้ก็ทะลุก็ต้องเข้าห้องคนอื่นเขา อันนี้ก็ห้องนะมีกระโหลง
ที่โล่ง
น่าจะประมาณ มันไหม้แล้วมันก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บอะไร ผมไม่ได้ขังแมวผมไปสองตัว เพราะเขาวินกลับมาบ่ายสองก็จะปล่อย